สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาส่งงานอีกจ้า เรียกว่าเซ็ตคู่หูดูโอ <laughs> เรียกได้ไหมคู่หูดูโอได้ไหมได้ใช่ไหมพี่ท็อปนี่นะคะ วันนี้ก็มาส่งงานรถแห่นะคะ จะเป็น Mix เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะคะ Behringer ตัวนี้สวยสดงดงามมาก แล้วก็ตามไปด้วย Stage Box นะคะ ตัวนี้จะเป็น Stage Box นะคะ เอส สามสิบสอง นะคะ ตัวนี้สวยงามมาก จะบอกว่าตอนนี้นะคะที่ร้านนะ จัดราคาโปรพิเศษสุดๆนะคะสำหรับสาวกมิกดิจิตอลนะคะ ใครที่มองหามิกดิจิตอลนะคะ บอกเลยว่าช่วงเนี้ยได้ราคาพิเศษแน่นอนมีลูกค้าก็มาจัดนี่เซ็ตคู่หูดูโอจะบอกว่าเน้นย้ำนะคะ ว่าที่ร้านจะขายของแท้ Behringer เท่านั้นนะคะ เป็นตัวนำเข้าจากบูเช่เท่านั้นนะ มาดูดู นี่เลยสังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ใบนะคะ รับประกันนะคะจากบูเช่สติกเกอร์บูเช่แบบนี้เลยนี่นะคะ นี่ บูเช่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีใบรับประกันให้ในกล่องแบบนี้เลยนี่ นี่ลูกค้าก็มารับดูโอจำนวนหนึ่งคู่ค่ะ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกัน เดี๋ยวให้พี่ท็อปลองให้ เดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อน อันนี้เราก็ทำการนะคะ test ก่อนส่งหน้าร้านนะคะ ตัวนี้นี่ อันนี้พี่ท็อปกำลังทำอะไรอยู่
เอ่อ insert library
อันนี้ก็ทำการ insert library อยู่นะคะ
ตัวบนดีกว่า
เรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องมาวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจ เธอ รอเป็นคนถัดไป ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพลงใหม่ๆแล้วกันนะคะ ใครที่อกหักขออนุญาตมอบเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการรอคอยใครสักคนหนึ่ง โอ้ยและน้อพี่ชายเอ๋ยคิดฮอดเจ้า เอ้ยเอ๋ยย้อนว่าคิดฮอดเจ้านั่งกอดเขาอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลี้ยวหาผู้ใหม่คือเจ้าบ่มา เอ้ยเอ้ยตั้งแต่เจ้าทิมป่าตาหลังบ่หันแนม น้ำตาน้อง บ่มี ค่า พอสิรัง ให้อายอยู่ ขานเอินใจคืนมา คุณ ต่อกัน
เออยังลืม
มา จะ หักคือ ตะกี้ โอ้เดพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วมสุขยอดประตูบ้านเจ้ายังบ่มีไผสบ
โอเคค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะ
ลงยอดปากกา
ใครที่สนใจมิกดิจิตอลนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ รับประกันแท้บูเช่นะคะ มาที่ร้านได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวพี่ท็อปลองเอฟเฟกต์ใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง ใช่อันนั้นมันไม่ค่อยดีอะ
เหรอ
ใส่สีแดง
เป็นไง ได้มั้ง สีส้ม ชึบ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 มาเนี่ยไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้
พี่ท็อปว่ายืนฝั่งนู้น
เจ็บ นี่
เช็คเช็คเช็คทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบแล้วหนึ่งสอง เช็ค one สี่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 ทดสอบทดสอบทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค one สี่สี่
แล้วหนึ่งสอง
แล้วหนึ่งสอง
สามสี่
สี่ ทดสอบทดสอบแล้วหนึ่งสองทดสอบ ทดสอบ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 แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็คเช็ค one two three ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คเช็ค one two
ก็ไปสี่ สี่ห้า
ส่งงานค่ะ
เช็คเช็ค
เช็ค one two ทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็ค one two เช็ค one two ทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็ค one two แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบ แล้วหนึ่งสองสามสี่เช็ค one two ทดสอบแล้วหนึ่งสอง เช็ค one two สี่สี่เอ ทดสอบโอเค
โอเค สวยงามจ้า